อ่าดูบรรยากาศของคนดวงดีคนดวงเฮงแล้วนะคะมาร่วมถือศีลกินเจกันหน่อย
ครับ โอ้
ใช่ครับ
เริ่มแล้ว
เมื่อวานนี้ต้องล้างท้องไว้แล้ววันนี้
เออ
ค่ะ
เริ่มกินเจกันใช่ครับ
ใช่แต่ว่าบรรยากาศการกินเจปีนี้จะเป็นสไตล์แบบ New Normal นะคะ
อะฮะ
อืม
จะปรับเปลี่ยนกันไปตามสถานการณ์พาไปไล่เรียงกันว่ามีที่ไหนกันบ้างนะคะที่เห็นอยู่นี้ศาลเจ้าเง็กเซียนฮ่องเต้ที่ชายหาดบางเสร่อำเภอสัตหีบชลบุรีค่ะเขาก็ทำพิธีรับเทพเจ้าองค์กิวอ๋องไต่เตมีนายกิตติอุดมเป็นประธานแล้วก็อัญเชิญเทพเจ้าเนี่ยมาลงประทับร่างทรงหรือว่าม้าทรงของแต่ละศาลเจ้านะคะตามด้วยพิธีไหว้เทพยดาฟ้าดินแล้วก็พิธีอัญเชิญเทพสะเดาะเคราะห์ปัดรังควานช่วยขจัดปัดเป่าทุกร้อนรักษาโรคภัยไข้เจ็บก็บันดาลความเจริญรุ่งเรืองในการประกอบอาชีพค่ะแล้วก็อำนวยความเป็นสิริมงคลให้แก่ผู้ที่เคารพเลื่อมใส ศาลเจ้าเง็กเซียนฮ่องเต้เนี่ยเขาเปิดให้ประชาชนที่กินเจปีนี้เนี่ยเข้าไปทานอาหารได้ที่โรงเจนะคะก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรค่ะตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคมจนถึง ยี่สิบหก ตุลาคมนะคะแล้วก็เชิญชวนข้าราชการพ่อค้าประชาชนร่วมการถือศีลกินเจช่วงเทศกาลกินเจจะมีการสวดมนต์จีนมีการเดินเวียนธูปบำเพ็ญบุญสร้างกุศลเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวด้วยนะคะ
ครับอ่ะไปต่อกันที่นู่นเลยฮะระนองนะครับนะบรรยากาศเทศกาลถือศีลกินเจที่ศาลเจ้าตายเจ๊เอี๊ยะนะฮะศาลเจ้าเก่าแก่อายุกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบปีนะฮะที่อยู่คู่กับชุมชนชาวไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่มานานนะครับอยู่ในเขตชุมชนย่านตลาดเก่าถนนเรืองราชอำเภอเมืองระนองครับพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนพร้อมใจกันนุ่งขาวห่มขาวนะร่วมกันทำพิธียกเสาโกเต้งนะแล้วก็อัญเชิญเฮี้ยวโง้งหรือว่าตะเกียงไฟศักดิ์สิทธิ์ทั้งเก้าดวงนะต้อนรับ กิวอองไตเตนะซึ่งถือว่าเป็นองค์ประธานงานถือศีลกินผักแล้วก็เป็นสัญลักษณ์นะของงานนี้นะว่าพิธีถือศีลกินผักเนี่ยได้เริ่มขึ้นแล้วในพิธีก็มีการอัญเชิญองค์เทพต่างๆเสด็จลงมาประทับร่างของม้าทรงแต่ละคนด้วย
ครับ
นะซึ่งก็มีการลั่นกลองจุดประทัดต้อนรับองค์กิวอองไตเตนะหรือว่า พระ ไตเตเอี่ยนะที่มีประวัติว่าเป็นหมอรักษาฮ่องเต้ในอดีตนะมีความสามารถในการรักษาผู้คนให้หายป่วยจากทุกโรคนะเป็นหัวหน้าเทพในพิธีถือศีลกินเจประจำศาลเจ้าแล้วก็ลงมาโปรดรักษาโรคให้พี่น้องชาวระนองท่ามกลางสายฝนที่ตกโปรยปลายอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ เมื่อวานนี้เนี่ยเขาถือว่าเป็นวัน เขาเรียกว่าวันล้างท้องนะ
ค่ะ
นะก่อนจะเริ่มเทศกาลถือศีลกินเจกันนะนับตั้งแต่สิบเจ็ดตุลาคมไปถึงยี่สิบห้าตุลาคมรวมเก้าวันเก้าคืนนะเป็นการร่วมทำบุญงดกินเนื้อสัตว์ร่วมสร้างกุศลกันละเว้นชีวิตสัตว์นะทำจิตใจให้บริสุทธิ์นะฮะทานผักกันล้างสารพิษในร่างกายให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์กันทั่วหน้าแล้วก็เป็นการร่วมกันทำบุญด้วย
ไปดูอีกจังหวัดหนึ่งนะคะกินเจต้องลงพื้นที่ไปภูเก็ตกันหน่อยค่ะ
ครับ อืม
ไปดูที่บริเวณลานพิธีกรรมศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยเต้าโบเก้งที่ตำบลตลาดเหนืออำเภอเมืองเนี่ยนะคะนายณรงค์บุญซิ่วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็ไปเป็นประธานในพิธียกเสาโกเต้งหรือว่าเสาตะเกียงเทวดาทั้งเก้าค่ะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นประเพณีถือศีลกินผักประจำปีนี้ โดยทันทีที่ม้าทรงประจำองค์เทพต่างๆให้สัญญาณถือฤกษ์งามยามดีค่ะเสียงปี่เสียงกลองก็ดังสนั่นไปทั่วศาลเจ้าเสาโกเต้งที่ทำมาจากไม้ไผ่ขนาดใหญ่เนี่ยค่ะเนี่ยกำลังถูกยกขึ้นไปไปผูกกับแท่นนะคะจากนั้นก็อัญเชิญเหนี่ยวสัวเป็นร่มฉัตรจีนนะคะแล้วก็ตะเกียงทั้งเก้าดวงออกจากศาลเจ้าไปผูกยึดกับปลายไม้ไผ่แล้วก็ร่วมกันดึงค่ะดึงขึ้นไปสู่ยอดเสาด้านเหล่าม้าทรงที่มีองค์เทพต่างๆประทับร่างก็ได้ใช้อาวุธเด็ดทิ่มแทงแล้วก็ฟันไปตามร่างกายเพื่อแสดงอิทธิฤทธิ์อย่างน่าหวาดเสียวทีเดียวนะคะ
อืมครับ